สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องที่กำลังติดตามรับชมช่องเกมมือไฟลำเพลินโชว์ Official ครับ ตอนนี้ เราสิพาไปส่อง ทีมงาน ไฟนะครับ ผู้ใดมาใหม่แน่นะครับ พอผมแล้วผู้หนึ่งอะ มาใหม่ <laughs> เอามาเฮ็ดงาน เราอยากมาลองภูมิครับ นี่ครับทีมไฟเขาเริ่มติดตั้งแล้ว
เขาเอาเบอร์7ขึ้นมา
<laughs> นานนานนาน หนึ่งสอง สามสี่ ห้าหกเจ็ดฮะถือเราได้หรอครับ
3 3 3 4 4 5 5 6 6 7อุ้ย
<laughs> นานนะ
มันมีห้าตัวบ่แม่น
หาตัวกับมันเริ่มจากเลข3ดิครับ <laughs> นั่นหยุดสองมือ
เออถูกแล้วถูกแล้ว อะไรมาอะไรมา
จานแม็กสู้ๆครับ <laughs> ว่าหันอยู่ไส โอ้รีสอร์ทจันโดด อันนี้ยังนั่นน่ะก็ เบอร์ใดน่ะ
อันนี้3เบอร์3นี่คือ
อ๋อสามสีขาว เด้ โต อ๋อถูกแล้ว นี่ครับตอนนี้ โอ้ ทีมงานใหม่ตัวนี้ เฮ็ดนี่ นี่ครับ คือทีมงานใหม่ โอ้รับจ็อบบ่ครับ รับจ็อบฉากพร้อมบ่ครับ ไปเลยครับ รับจ็อบ นี่ครับทีมฉาก เราก็ได้ทีมเวทีมาซอยครับ บอกเลยเด้อจานพ่อผมเนี่ย <laughs> พ่อไปเนี่ย <coughs> นี่ตอนนี้ทีมเวทีก็ขยาย ออกไป โอ้น่าจะ ฟังพุ่นน่าจะบ่ได้ ฝั่งนั้นสุดพอดี สุดเวทีพอดีก็แสดงว่าฉากอะ ขึ้นได้ แค่นี้ ฝั่งนั้นก็บ่สามารถขึ้นไฟได้ ถึงสิขึ้นได้แต่ก็แดนเซอร์ก็บ่สามารถแล่นได้ครับเพราะว่า มันสุดแล้วเพราะว่าหม้องหั้นเป็นร้านค้า ฝั่งนั้นคือกันครับฝั่งนั้นก็ชน ลำโพง ฝั่งนั้นก็ชนลำโพง บอกเลยเด้อครับ <laughs>
ผมว่าผู้ใด
ฮะ
ผมว่าผู้ใดผมถามนะ
พ่อผมนี่แหละ
พ่อก็เริ่มคือพี่กับน้องเลยวะ
<laughs> พ่อผมเนี่ย <laughs> โอ้ยอยู่สูงมันอยู่ไกลกันปานใดก็ยัง <laughs> สองทีมไฟครับมื้อนี้ ก็มีพนักงานใหม่เข้ามาเรื่อยๆ ก็เข้ามา <coughs> สอง สาม สี่คนครับ พนักงานใหม่สี่คนแต่ว่าสิมีมาเพิ่มอยู่ครับมีมาเพิ่มอีกสองคน คาดว่านะครับ ป๊าดขนาดพื้นที่ว่าแม่นสิลงได้เบิดเนาะครับ <laughs> ตอนนี้ ล้อมสังกะสีแล้ว นี่ครับ ก็คือเราตัด นั่งร้านแผงนี้ออก บ่สามารถลงได้เพราะว่าพื้นที่ให้จำกัด ส่ำนี้ เนาะแม่นบ่
แม่น อ้ายจับมือแหน่
มัดแน่นแล้ว
อ้ายจับมือแหน่
นี่ล่ะนี่ล่ะเมื่อคืนไปสร้างวีรกรรมไว้เดะนี่ เนี่ย
จับมือให้อ้าย
พากันนอนคนละห้องสองห้องนี่ <laughs>
ธรรมดาละ
ธรรมดาล่ะคนหล่อเนาะ
คนมันหลอกช่วยไม่ได้นะโดว่า
มื้อนี้คาดว่าบัตรเท่าใดเกาะ
บ่เกิน190 บาท
เนาะ ประมาณนี้ครับประมาณ190 บาท
ตั้งตู้ลำโพงได้เปี้ยดีแล้วว่ามัน
ตัดอันนี้ออกฝั่งละข้างพอดีเนาะ แจ๋วๆ
ลำโพงหันเข้า
เออนี่ล่ะมันจั่งเป็นแบบระบบ surround
เสร็จ
แบบระบบโค้งนะ โค้งรับคนเดะ ว่าแล้ว
โอ้
<laughs>
ใส่อย่างหนึ่ง ลงไปยืนไฟของนี้ ไฟทำนี่ละนี่ครับเนี่ย
<laughs>
ประมาณนี้มาได้
เอาลงอีก
ตัวไหนครับ เออมาเบิดเลยครับมาเบิดเลยครับ กูรักมึงตรงนี้แหละอุ้ย รักก็จะเลิกมา เย็บตัวให้อีก เออ มาเลยมาเลย คืนนี้พร้อมมาก
ไม่มีเงินเปิดห้องแล้วอ่ะ
เงินไปไหนหมดอะ
เงินหมดแล้ว ขอเวลา3 วัน
อะไรครับ แม่น <laughs>
ใส่ไล่จ่ายแล้วช่อง ใส่ไล่ใส่ไล่ผมว่าพ่อกับลูกคือเป็นพี่กับน้อง
เออ
นั่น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 
<laughs> ใส่ร้าย
นั่นนั่น เปลี่ยนทิศแล้วเปลี่ยนทิศแล้วเปลี่ยนทิศแล้ว
<laughs> เออ
แปลงแล้วแปลงคำพูดแล้วเนี่ย
เออ
เชื่อว่าแปลงคำพูดแล้ว
เอาถามเพื่อนดูถามเพื่อนดู
เออ <laughs>
ว่าพ่อลูกกับพี่กับน้องแล้วอ่ะ
เออ
เศร้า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 
<laughs> บัด <laughs> เราบ้านเพิ่นกำลังสร้างบ้านให้เพิ่น <laughs> เถียงเนียนกับหลวงพ่อเถียงแต่กันว่าเด้
ไอเนนชั่ว
ยังมาเช้าย่างวินบาทพัฒนาเน้นตีดากหลวงพ่อสิ พ่อยังจ้า
กูน่าบอกยาหายาให้มันเลย
<laughs>
มันนอนส้มอาปากเซเว
นี่ครับ เรียบร้อยแผงข้างเราใกล้สิได้ขึ้นแล้ว เหลือกลาง <laughs> เอาอีกแล้ว <laughs> บ่แน่นก็ได้พ่อ บ่แน่นก็ได้ <laughs> โอ้ แล้วๆครับทีมเวที <laughs> รับจ็อบด้วยนี่ครับ รับจ็อบรอบสอง ฮะ เอาอันนี้ยัง
ฮะ
อันนี้ยัง
อันไหน
อันนี้
อันพุ่งน่ะ
อ่ะ
ฉากดิ ฉากไง
แม่นติ
แมนฉากมันต้องติดโค้งมันติดไปหานั่งล่างเลย
อ๋อ
เปิดฤดูกาลจะปิดฤดูกาลแล้วไม่รู้ยังโอ้
เอาบ่เห็นแหม
ย เล่นแต่ไฟตีอุ้ย
โอ้ยก็เล่นแต่ไฟเหลียวเนาะ บ่ได้เล่นฉากเนาะ ฉากมันก็หมุนบ่ได้ <laughs>
ไปฉากหมุนได้เด็ดฉากแล้วน่ะ
เออ
ปีหน้าครับสาวน้อยเพิ่นโชว์เฮ็ดฉากหมุนครับอ๋อบ่แม่น
ฉากหมุน เฮ็ดจอโค้งอะ ไฟเรียง ไฟอั่น ไฟติดไว้ซื่อ
อีพ่อผมอีพ่อพบบ้าน สาวน้อยเพิ่นโชว์ไว้ เอาฉากแทนสังกะสีซั่นว่า
เออ
ติด เอาจอแทนสังกะสีซั่น ป๊าด เป็นอีโพดโพ
บ่ตั้งแต่อยู่อั่นเทิงเวทีนั่นติดแล้วทันบ่ <laughs> แต่ละงาน
แต่อยู่เวทีกับพอเฮียงอ่ะ สิเอาจอติดแทนนั่น
อ้าว
สังกะสีซั่นว่า
ถ่ายเพิ่นครับพี่น้องครับมื้อนี้กลับมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งไว้ก่อนครับ เพียงเท่านี้ครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ